สวัสดีครับทุกคน ผมกั้งกรนะครับ เป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงอยู่ที่ประเทศไทยนะครับこんにちは皆さん、僕はカンコンと申します。俳優と歌手としてタイで活躍しています。วันนี้นะครับผมจะทำให้บรรยากาศเข้ากับโอลิมปิกครับว่านอกจากผมจะมาออกกำลังกายแล้ว ผมมี challenge มา challenge ตัวเองนะครับ นั่นก็คือตรึงนี่เห็นไหมฮะเห็นกรวยนี้ไหมครับ ผมจะเล่น surf skate ครับผมแล้วลองซิกแซกดูว่าผมจะสามารถหลบกรวยเนี่ยได้กี่ครั้งนะครับ โดยที่ทั้งหมดผมจะเล่น 3 เซตนะครับ ใน 3 เซตนั้นถ้าผมได้ 1 ใน 2 2 ใน 3 ผมจะถือว่าผมทำผ่านและเก่งครับผมแค่นั้นแหละไม่มีอะไร แต่ให้สนุกกันพร้อมแล้ว ไป ไม่ใช่วิ่งซิกแซก ไปสิครับรออะไร มา challenge ไป เย้ แล้วผมก็สามารถทำสำเร็จนะครับผมกับ Challenge Zigzag กรวยทั้งหมด 3 รอบรวดของผมนะครับ ดีใจมากครับผมขอขี้โมนิดนึงว่าทำสำเร็จ <laughs> และผมก็ขอฝากอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ僕たちオリンピック・パラリンピック競技会場に行って応援することができないのでタイから声援を送ります。日本人の皆さん、タイ人選手の応援もどうぞよろしくお願いします。ฝากด้วยนะครับฝากเชียร์คนไทยให้เราด้วยนะครับผมเอาละครับ วันนี้ผมขอลาไปแค่นี้ ครั้งหน้าจะเป็นใครมาทำต่อ ผมขอส่งต่อความสุขนี้ไปเลย 1 2 3